สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยเนาะกับช่องอธิภัทร นนทะภานะครับ ก็กลับมาเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือนี่ครับเจ้าไก่ตัวเคืองตัวโตนะครับ เป็นไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านได้มาจากน้องแอนนะครับ ตัวนี้ก็ 200 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ โลนิดๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มลาวไก่บ้าน ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าต้มลาวไก่บ้านนะครับ ใส่นี่ครับ ของดีเลยใบบักขามอ่อนนะครับ ต้มลาวไก่บ้านใส่ใบบักขามอ่อนครับ ถ้ามาเบิ่งว่ามีวัตถุดิบอีหยังแน่นะครับ สิเฮาเฮ็ดหลักๆก็นี่นะครับ ไก่ นี่นะครับ ใบบักขามอ่อนครับ ใบบักขามอ่อนนะครับ แล้วก็สิมี โอ้ นี่สมุนไพรอย่างดีครับ สมุนไพรอย่างดีนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเองนะครับ นี่นะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ บักนาว บักนาวก็ปลูกเองนะครับ บักขาม นี่บักขามเอามาจากบ้านแม่นะครับ ก็สิมีนี่ครับ ตะไคร้นะครับ หัวคิงไคนะครับ ภาษาอีสาน ตะไคร้นี่ภาษาอีสานเอิ้นว่าหัวคิงไคครับ ใบมะกรูด ใบมะกรูด ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นว่าใบบักกูดนะครับ ข่านะครับ ข่าเขาเอิ้นนอข่า เขาเอิ้นข่า ข่าอ่อนนี่ครับ นี่หอมแดงนะครับ หอมแดงนะครับ มีพริกนะครับ พริกเราก็ปลูกเองแหละครับ นี่พริก อันนี้เอามาเฮ็ดพริกโดด พริกขาวนี่นะครับ มีหอม อันนี้ซื้อจากตลาดนะครับ แล้วนี่ผักชีนะครับ รากผักชีนี่นะ เราก็จะเอามาใส่นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือ เป็นเกลือเม็ดนะครับ เขาบอกทำกับข้าวเนี่ยเกลือเม็ดจะทำอร่อยนะครับ เกลือเม็ดทำอร่อยนะครับ ก็มีชูรส ชูรสนี่เขาว่าใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสนี่เนาะ ก็สิมีน้ำปลา ยี่ห้อหยังก็ได้ครับ น้ำปลา หรือว่าผู้ใดเห็น หาลางเจ้าเพิ่นก็มักใส่ปลาแดกเด้ ปลาแดกเจ้านี่เพิ่นแซ่บ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์สิเฮ็ดไอ้ใส่ตำบักหุ่งให้เบิ่งนะครับเนี่ย ปูนาแท้ 100% เนี่ย ครูเอ ครูเอนี่ นงแล้วเข้มข้น หาลางเจ้าเพิ่นก็ใส่ปลาแดก แต่ว่าผมบ่ใส่ปลาแดกนะครับ ใส่ปลาแดกก็สิอีก แกงอ่อมนะครับ เป็นหลักๆ แกงอ่อมนะครับ เอา คั่วไก่ก่อนเด้อ มานี่ เอา คั่วไก่ก่อน หั่นเครื่องใน เครื่องในเขาก็มีให้พร้อมทุกอย่างเลยครับ มาเบิ่งครับ คั่วไก่ก่อน ตับไก่นี่ต้องดูดีด้วยเด้อ คันดีมันนี่ต้องเอาออกนะ มันขมเด้นี่ นี่ดีมันนี่ต้องเอาดีออกครับ ถ้าบ่เอาดีออกนี่ขม ขมนี่ต้ม น้ำต้มซดบ่ได้เลยล่ะ เอาออกแล้วก็ถิ่มไป ล้างก่อน นะครับท่านผู้ชมที่ อยากจะชมอะไรนะครับว่าอยากให้ทำอะไรให้ทานให้ดูนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องอธิภัทร นนทภาครับร้อยแล้ว ก็ต้มไม่เยอะนะครับประมาณนี้ถ้วยหนึ่งพอดีถ้วยนิดๆนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวหนึ่งนะข้าวหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง ปกติทรายเขาก็สิมีโบม มันสิมีโบมเขาเอิ้นว่าโบมเฮ็ดเอาใหม่มาเฮ็ดโบมเท เขาลงนี่เทข้าวเหนียวลงนะครับแล้วก็คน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 นะครับแต่นี้เราไม่มีเราก็ประยุกต์ใช้อย่างนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่กระติบนี่ครับกระติบอีแม่กระติบดำๆนี่นะบ้านเฮานี่แหละตามสภาพเนาะครับเนาะ ครับข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเดี๋ยวจะมากินนำกันเด้อครับเด้อ มาทานด้วยกันนะครับ จะมาทำน้ำจิ้ม นะครับมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วเฮ็ดแจ่วภาษาอีสานเขาเอิ้นแจ่วก็สิมีพริกนะครับเฮ็ดง่ายๆครับเนี่ย มีพริกมีหอมมีกระเทียมแค่นี้แหละครับแล้วก็เอาเกลือโรยนิดนึง เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยครับ เทลงไปเลย นี่ครับ เครื่องปรุงนะครับสมุนไพรก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบของอาจารย์พีนะครับ คนกาฬสินธุ์นะครับผู้ใดอยู่กาฬสินธุ์ก็เบิ่งเด้อ ลูกหลานกาฬสินธุ์นี่แหละมาอยู่กำแพงเพชร จะหั่นละเอียดนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่กับ แจ่วใส่แจ่วน้ำนะครับอันนี้ก็ทุบ พอบุบๆนะครับเนี่ยแล้วก็ เอาใส่โยนใส่หม้อเลยโยนใส่หม้อต้มเลย ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับอาหารหอม นี่แหละครับเอาไว้ใส่ต้ม นะครับ แล้วครับตำแจ่ว นี่ครับคั่วประมาณนี้ครับหอมๆเนี่ย เรียบร้อย ไม่ต้อง ตำเยอะนะครับเพราะว่าตำเยอะก็ทานไม่หมดก็เสียดายนะครับเสียดาย ใส่ชูรสลงไป เพราะว่าใส่ หลายแสบหลายจังมันสิแม่นบ่ ใส่น้ำปลา บีบมะนาว มะนาวก็เราปลูกเองนะครับไม่ได้ซื้อนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ บีบมะนาวไป ส่วนพริกพวกนี้เราก็ทุบให้มันบุบๆนิดนึงเนาะ ใส่หอม ที่เราหั่นเตรียมตำนิดนึง แล้วก็ ของผมนี่ขาดไม่ได้เลย ตำแจ่ว <laughs> ต้องใส่น้ำปลาร้าคุณครูเอนะครับปลาร้าครูเอก็มีหลายอย่างนะไม่ใช่มีน้ำปลาร้าอย่างเดียวมีน้ำพริกแมงดา มีปูดองนะครับแล้วก็มีหลายอย่างนะครับกระเทลงไปใส่หลายแสบหลาย นี่โอเคนะครับน้ำพริก นงนัวเข้มข้น นะครับปูนาแท้ 100% นะครับบายครูเอนะ เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยหน่อย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะแต่ก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราอะไรเราก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ ถ่ายนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ นี่เรากลับมาดูหม้อต้มเราเดือดผุดๆแล้วนะครับ ไก่เนี่ยนะครับเป็นไก่บ้านเนี่ยต้องเป็นตัวเมียนะครับเทคนิคเนาะเทคนิคการต้องเป็นไก่ประมาณว่าเหมือนกำลังจะไข่หรือไก่แม่ไข่อะไรประมาณนี้เพราะว่าต้มเนี่ยครับต้มแล้วเขาจะมีมันนะครับมันอย่างเงี้ย มันออกมาอย่างเงี้ยมันจะอร่อยนะน้ำซุปโอ้น้ำต้มนี่จะอร่อย นะครับเรามาดูว่าจะใส่อะไรบ้างต่อไปนะครับ เครื่องปรุงนะครับก็จะมี ใส่รส ข้าวนอไก่นะครับไก่ผมก็ใส่ไม่เยอะนะครับใส่พอปรุงรสนิดเดียวนะครับ ใส่ไม่ถึงครึ่งนะครับเพราะว่าเรายังมีชูรสยังมีน้ำปลาอีกนะครับ เนี่ยครับใส่ลงไปเลย ก็เบาแก๊สนิดนึงนะครับ ชูรสนะครับโอเคคนไม่ชอบชูรสก็ไม่ต้องใส่เนาะ บางท่านก็ไม่ทานชูรสนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใบมะขามอ่อนครับ ใส่ง่ายๆไปอย่างนี้นะครับเราต้มแบบ ก็เอิ้นว่าต้มลาวไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะครับภาษาอีสาน ต้มแล้วก็คนนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับ น้ำปลา ก็เหยาะตามใจเลยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปมือหนักนะครับเราค่อยๆ เหยาะแล้วก็ ค่อยเติมเวลาเราตักใส่ถ้วยไปเราค่อยเติม นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเติมไปเยอะเดี๋ยวมันก็จะ รสชาติมันก็จะเค็มเยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังเนาะ บางท่านก็ชอบมะนาวบีบมะนาวใส่ก็ได้นะครับอันนี้เรามีใบยอดมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนก็ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับริมรั้วเราเนี่ยนะครับตรงนอกครัวออกไปก็จะเป็น ในส่วนของปลูกใบมะขามไว้ติดริมรั้วเลยครับ ชิมนิดนึงนะครับชิมรสชาติ ก็ยังจืดอยู่หน่อยนึงครับเดี๋ยวเราเติมน้ำปลาลงไปหน่อย อยู่ที่ความชอบเนาะ เติมน้ำปลาลงไป นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ครบทุกอย่างนะครับอันนี้เราก็ ปิดเลยครับ ปิดเลยปิดแล้วก็พริกลงไปนี่นะครับพริก นี่นะครับนี่ลงไปอย่างนี้นะครับ พริกแล้วก็ผัก หอมผักชีไปเรื่อยลงไป เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูต้มลาวไก่บ้าน ต้มลาวไก่บ้านเด้อมากินน้ำกัน ครับสำหรับ เมนูวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงนะครับในแบบฉบับของครูพีนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะทานข้าวแล้วนะครับนี่แจ่ว ฮ้อนๆอร่อยอร่อยข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวอีเมยสิวครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเวลาจะทานก็ ค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับต้มลาวไก่บ้านครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ